มอมแมมหลับ สบายเลยมอมแมม
เจ้า ให้ซื้อสามกล่องก็ได้
ไปเลยมอมแมม
สามกล่องก็ได้
ดู
มอมแมมหลับ
ดู
มอมแมมหลับ
มันไฟลุกมา อ่ะดู
จะถึงบ้านแล้ว
ไม่ได้ดู
หลับหลับ นอนสบายเห็นไหมนอนสบาย
โอ้โห
ตัวยาว
เออจะถึงบ้าน
แมม เอาจับ
เออ ตั้งเลย
แมม แมมถึงบ้านแล้วลูก บ้านแล้วบ้านแล้วบ้านแล้ว
โอ้ยได้แล้วนะดูทำ
บ้านแล้ว บ้านแล้วบ้านแล้วบ้านแล้วลุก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 
นายกกรงออกมา
ลุก ลุกเลย ลุกเลยมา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 เร็วเร็วลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว
นอน
เร็ว ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้ มาลูกได้แล้วลูก
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วลุกลุก
ยกกรงไป
ลุกขึ้นลุกขึ้นมามามาลุกลุกเร็วลุก
มาเลย
ลุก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 
เอาไปลูก
ลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาลุกลุกลุก
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ลงมา
ลุกขึ้น เดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเนี่ยเดินมาเนี่ยมาเดินมา เดินมาเร็วเดินมาเดินมา
แม่แล้วเอากรงมันลงแล้ว
เดินมาเดินมาเดินมา มามา มาเร็วเดินมาเนี่ยมาเนี่ย
อืมกลัว
เดินมาเดินมา
อ่ะมันกลัว
เดินมาเร็ว
ถึงบ้านแล้วลูกถึงบ้านแล้ว
นี่มา มา เดินมา
เอาออกมาแล้ว
มามา
เอาลงมาแม่ก็ลงมาแล้วนี่เลยลงมาลงมาลง
มามา เดินมา
งงอ่ะ
เดินมาเร็ว
ไม่เคยเห็นเอามาดูลงมาลงมาแม่ก็ลงแล้วเนี่ย
เดินมาเร็ว เดินมาเดินมา เออเดินมาเดินมา
ไปเอาเดี๋ยวเรา เอาเอาลูกไปเลย
อึ๊บอึ๊บ
โอ้ยระวัง
อึ๊บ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 อ่าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
ที่ไหนที่ไหน
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ที่ไหนเนี่ย
ถึงแล้วเอาออกกำลังกายก่อน
เดินก่อน
ออกกำลังกายก่อน
เอากรงลงไปด้วยที่นอนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เยี่ยว
ที่ไหนวะ อ๋อ สงสัย
อืม เยี่ยว
เยี่ยวแล้วไม่เป็นไร เยี่ยวเยี่ยวไม่เป็นไร
มอมแมม มอมแมมมาบ้านใหม่ลูกเอาเดินเดินเดิน เดินเดิน
เอาเดินกับลูกเดิน
เดิน เดินมาเดินมา
เดินมาเดินมา
เดินมา เดินมา เดินมาอ้วน เดินมา เดินมา เดินมา
อ้วนๆ เนี่ย เอาแล้ว เอา
ตอนมารู้จะรู้จากเดินแล้วจะโอเคเนาะ
อืม
มาแล้วเดิน
โอ้ใหญ่ไป
ของยังลงไม่หมดอีกเลย
เหนื่อยหิวน้ำอีกแล้วฮะ
หิวหิวน้ำอย่างแรงเลยนะ หิวน้ำอย่างแรงเลยน้ำเยอะเลย
หิวน้ำอ่ะไม่ได้กินน้ำเลย
เออหิวน้ำ
ไม่ได้กินน้ำในระหว่างทางไม่ได้ให้มา
หิวน้ำ หิวน้ำอย่างแรง
กินแล้ว อ่ามีแรง
แต่ละมีแรงละ มีแรงละ
อ่าเก็บเลย เนี่ยมีปลั๊กไฟเดิมเลย นะปอดปลั๊กไฟเลย
เครื่องบิน ไอ้ว่า เดินสำรวจเลย สำรวจเลยว่า
เฮ้ยมันเป็นตรงยากแล้ว
สำรวจเลย
ตรงยาก
สำรวจอะไร สำรวจอะไร ฮะ สำรวจอะไร ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นเนี่ย
แม่ไม่เคยเห็น
งั้นความไม่ต้องพาไปเดินนา
แม่ไม่เคยเห็น นะ
พาไปเดินยาว
แม่ไม่เคยเห็นโอ้ยแม่ไม่เคยเห็น แม่ไม่เคยเห็น
อยู่ใส่
แมมไม่เคยเห็น
ดีอะดีอยู่
ไป
แต่นี่ก็ดีอ่ะ
ไป
นี่ก็ดีดีเลยอ่ะอย่างเงี้ย
กาด ไล่หนูดิแมมหาหนูดิหาหนูเหมือนในหลังดิ หาหนูเหมือนหลังดิแมม หาหนูเหมือนหลังดิหาเป็นไหม
หมีน
หาหนูเหมือนหลังดิแมม
เอาไม่เป็นประมาณนะ ประมาณนะ
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นไปละ ไปละ
ตรงนี้เปิด อะไรมองอะไร
ไปละ